สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับรายการบุรินทร์ยินดีเพลิน วันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาวาดรูป SCP-096 กันนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง ไปกันเลย
Four, bear, lock your door. Six, ready the fix. Seven, eight, and stay up late. Nine, ten, never sleep again.
เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่คือ SCP-096 นะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้า scp-096 นะครับเพื่อนๆมันนะครับผมมีความเร็วสูงมากนะครับผม
สุดยอด
และทนต่อกระสุนปืนนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว scp-096 นะครับผม มันนะครับผมจะวิ่งไล่คนที่ไปมองหน้ามันนะครับเพื่อนๆเอาง่ายคือตัวนี้นะครับผมอย่าไปมองหน้านะครับผมเขานะครับจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว scp-096 มีชื่อเรียกว่าชายขี้อายนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จบไปแล้วสำหรับ scp-096 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณครับ